สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวเชยนุช จ้อยศรีเกต
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทิโชติ เจียบุรีครับ
สวัสดีครับผมนายชาตรีจอมศักดิ์นะครับพวกเรามาจากศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้พวกเราได้นำโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องตู้อบ Super Hot นะครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันของเรามีการถนอมอาหารแบบตากแดด ซึ่งอย่างเช่น เนื้อสัตว์ พืชสมุนไพร ปลาเค็ม เส้น การถนอมอาหารแบบตากแดด มีผลกระทบหลายอย่าง อย่างเช่น มีแมลง แล้วก็มีฝุ่นละอองมาติดอาหารของเรา ทำให้อาหารของเราไม่ถูกสุขอนามัย และอาหารของเราจะได้รับรังสีจากแสงแดดโดยตรง ทำให้อาหารของเราเกิดการไหม้และสีไม่เหมือนเดิมได้ค่ะ สมมุติถ้าเกิดเราซื้อตู้อบพลังงานแบบไฟฟ้ามา จะทำให้เราสิ้นเปลืองไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น เราจึงจัดทำตู้อบ Super Hot ขึ้นมาเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า และนำพลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบลมร้อนมาทำค่ะ
วัสดุที่ใช้ทำตู้อบ Super Hot เหล็กฉาก แผ่นโพลี แผ่นอะคริลิก แผ่นสังกะสี น็อตสกรู ก็ สีกระป๋อง อุปกรณ์ที่ใช้ หินเจียสี่นิ้ว แท่นตัดเหล็กสิบสี่นิ้ว สว่าน ตู้เชื่อม ไม้ ไม้ฉาก วิธีการทำ โดยโครงสร้างเราใช้สเต็มศึกษาเข้ามาช่วย ตัดเหล็กและเชื่อม เอานำแผ่นโพลีมาตัดและยิงเข้ากับอุปกรณ์ ติดตั้งพัดลมแผงโซลาร์เซลล์ที่วัดอุณหภูมิ
วิธีการทำงานของตู้อบ Super Hot นะครับการทำงานหลักๆเลยก็ใช้เป็นอากาศร้อนนะครับเป็นหลักนะครับมวลอากาศที่อยู่ด้านนอกนะครับตรงนี้ แล้วแสงแดดนะครับที่กระทบลงมาโดนแผ่นสังกะสีที่อยู่ด้านในนะครับตรงนี้เราพ่นด้วยสีดำเพื่อให้มันดูดซับความร้อนได้ดีนะครับพอมวลอากาศที่อยู่ด้านนอกมวลอากาศปกติอยู่ด้านนอกนะครับความร้อนอยู่ด้านในทีนี้มวลอากาศจะเข้ามาแทนที่นะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในตู้นี้กักเก็บอยู่ภายในนะครับ แล้วภายในตู้นี้เราได้อุดอย่างมิดชิดนะครับ แล้วเรายังติดตั้งตัวแผ่นโซลาร์เซลล์และตัวพัดลมระบายอากาศตัวนี้ช่วยให้ อากาศภายในตู้เนี่ยหมุนเวียนนะครับถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ทั้งหมดเราจะมีทั้งหมด ชั้นเนี่ยนะครับ เราจะมีติดตั้งไว้ทั้งหมดสามชั้นนะครับ ทำไมถึงติดตั้งสามชั้นชั้นเนี่ยติดตั้งเนี่ย หนึ่งเราลดปริมาณ เอ่อเพิ่มปริมาณในการตากได้เยอะขึ้นนะครับ ได้เยอะขึ้นย่นระยะเวลานะครับ แล้ว ตู้เนี้ย เราตากได้ทั้ง พืชสมุนไพรนะครับ เนื้อสัตว์นะครับ ต่างๆ ช่วยย่นระยะเวลาแม่บ้านนะครับ แล้วเราตัดปัญหาเรื่องใช้ไฟฟ้าไปได้เลย ตู้เนี้ย ใช้พลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การทำงานก็ พอได้เอาเรานำ วัสดุ อาหารเข้าไปนะครับ แช่ไปอบอยู่ในตู้นี้ การทำงานก็ใช้ตัวนี้เป็นตัว ดึงอากาศร้อนเข้ามานะครับ ถ่ายออกดึงถ่ายออกนะครับ พอเวลาเรา อบเนี่ย มันทั้งหมดสามชั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปพลิกซ้ายพลิกขวาเลย เราตัดตรงนั้นออกไปได้เลยนะครับ เพราะ ทำไมเราไม่ต้องพลิก เพราะอากาศมวลความร้อนเนี่ยที่มันหมุนเวียนอยู่ข้างในเนี่ยมันไปมันไปได้ทุกที่นะครับ ทุกชั้นนะครับ ไม่มีไม่มีกั้น นะครับ มันจะทะลุแล้วอาหารที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะค่อยๆระเหยออกไปนะครับ ความชื้นจะระเหยออกไป แล้วเรายังติดตั้ง ตัววัดตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิตรงนี้นะครับ เราสามารถควบคุมอุณหภูมิตรงนี้เราสามารถดูได้นะครับ ตัดปัญหาตรงนั้นไปเลย จริงๆแล้วภายในครัวเรือนทุกครัวเรือนปัญหามันเจออยู่แล้วนะครับ เรื่องเราไปตากพวกเนี้ย จริงๆแมลงวันฝุ่นละออง นู่นนั่นนี่เยอะแยะนะครับ แล้วยังสะดวกสบายเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ เป็นสองส่วนตั้งขอให้มีที่โล่งแจ้งอย่างเดียวอ่ะเราตั้งได้ตรงไหนก็ได้ครับ ที่โล่งแจ้งเลย เราตั้งแม้กระทั่งฝนตก เราก็ ตัดปัญหาตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะ ไม่มีละอองเข้าแน่นอนความชื้นไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ผลการศึกษานะคะ หนึ่ง ตู้อบ Super Hot ของเราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ สอง นะคะ ตู้อบ Super Hot มีความสามารถในการกักเก็บพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์แบบลมร้อนค่ะ สาม ตู้อบ Super Hot มีประสิทธิภาพ ก็คือสามารถประหยัดเวลา สมมุติเราตากแดดข้างนอก มันก็จะเสียเวลาในการกลับพลิกซ้ายพลิกขวา แต่ถ้าเกิดเราอบในตู้อบ มันก็จะประหยัดเวลาที่เราไม่ต้องกลับ คุณภาพของวัตถุดิบนะคะ คุณภาพของวัตถุดิบ ถ้าเราตากแดดข้างนอก มันก็จะมีแมลงฝุ่นละอองมาติดอาหารของเรา ถ้าเกิดเราในแล้วก็ อาหารของเรา ตู้อบในอบในตู้อบอาหารของเราจะไม่ถูกรังสีโดยตรงทำให้สีอาหารของเรายังคงเหมือนเดิมค่ะ สุขอนามัยนะคะ ถ้าเกิดเราเอาตากแดดไว้ข้างนอก จะมีฝุ่นละอองมาติดทำให้ไม่ถูกสุขอนามัย ถ้าเกิดเราอบในตู้อบ มันก็จะกันแมลงแล้วก็ฝุ่นละอองได้ค่ะ พวกเรานักศึกษาตำบลกศนตำบลอู่ทองขอขอบขอขอบคุณคณะกรรมการ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มานำเสนอโครงงานในวันนี้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ